วันนี้เตรียมออกไปหาเจกครับ ก่อนออกหาเพลงฟังก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆในช่องชอบแนวไหนบ้างนะ แต่ของผมนี่มีหลายแนวครับ แต่จริงๆหลักๆผมชอบ deathcore ครับ หา deathcore ฟัง เรียบร้อย ต่อติดเดินทางได้
What if I fall? Well, what if you don't?
สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคย วันนี้ ผมมาหาอาเจกครับ เพราะว่าตู้เพิ่งลงเมื่อวาน ตอนแรกเรากะว่าจะมาวันที่ เปิดตู้นะครับ แต่ว่าติดธุระนิดนึง ก็เลยไม่ได้มานะครับ เราก็เลยมาอีกวันหนึ่ง วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่แบบเริ่มขายของให้ลูกค้านะครับ หน้าร้านเจกไม่อยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปโกดังข้างใน คือวันนี้ผมจะมาเอาไฟหน้า Stream นี่แหละ ตอนนี้น่าจะวุ่นๆกันอยู่ ตอนนี้เรามาเย็นไปนิดนึง อากาศก็กำลังดีนะครับ เดี๋ยวดูสิ ผมก็จำทางเข้าข้างในไม่ค่อยได้ วันนี้อากาศดีมากเลยอะเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย ชิวๆ ได้บรรยากาศเห็น หัวรถบรรทุกด้วย วันนี้ไม่รู้ว่าของมาลงเยอะหรือว่าส่งลูกค้าไปหมดแล้วนะกำลังขึ้นของโอ้ มาชุดใหญ่เลย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ตื่นสายครับ <laughs> ตื่นสาย
ตื่นสายอะไรนี่มันเย็นแล้วนะ
<laughs> เจงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้มาเย็นไปนิดนึง สวัสดีครับ โอ้โห นี่กำลังทำอะไรครับเจก
Edition ครับ
อันนี้คือ
ส่
อ๋อ
งทางใต้ นี่โฉมใหม่
นี่โฉมใหม่
ครับ
เมื่อวานลงของ แล้ววันนี้คือทำอะไรครับเจก
วันนี้ก็แยกของขายหมดเลยครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เจกจะไม่ค่อยนัดลูกค้ามาวันลงของใช่ไหมครับ
ก็มีมาครับเมื่อวานก็อแอมมา
อ๋อ
เอาของไป
แต่ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่รื้อของจากตรงอีกทีหนึ่งเพื่อส่ง
ใช่ครับวันนี้พร้อมส่งนี่จริงตอนแรกมาก็ไม่มีทิศทางนะ
นะฮะ
ก็กะว่าจะมาเสพเองดูเลยครับแบงค์เห็นไหม
คืออันนี้มันเป็นตัวใหม่
ค่ะดูคอนโซลนะฮะเป็นคอนโซลเต็มเห็นไหม
อ๋อ
มันไม่ใช่ตัวธรรมดา
อุ้ยเป็นเบาะ
เบาะผ้า
ผ้าดำด้วยเจก
ใช่ครับเนี่ย
แล้วมันเป็นตัว คือตอนแรกเจกจะมาแปลงใส่ของเจกเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยแรกๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายเมื่อคืนเพิ่งไปคุยกับที่อู่ว่าค่าใช้จ่าย
อ่า
ทั้งหมดเลยเปลี่ยนทั้งหมดเลยแล้วจะเปลี่ยนสีด้วยก็เอาประตูเนี่ยเปลี่ยนหมดเลย
อืม สวัสดีครับ
กำ ลังคุยกันอยู่เลยเสร็จปั๊บก็เสร็จปั๊บลูกค้าเมื่อเช้านี้เขามา เขาไลน์มาว่าประตูเขามีปัญหานิดนึงเราก็บอกเอ๊ะเอาอย่างนี้ไหม เอาอย่างนี้ไหมผมขายให้นะ เราก็คุยเล่นๆดีกว่าไม่ว่าเขาว่าไม่คิดว่าเขาจะเอาหรอกเพราะว่าคิดไปคิดมาเขาบอกเขาเอาครับเขาสู้
อ้าว
เขาบอกเขาเท่าไหร่เขาโอนเงินเลย
อ้าว
ก็เนี่ยก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปส่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งแล้วครับสุราษฎร์
อ๋อ
เนี่ยก็จำใจเลยแบงค์ไปดูไฟหน้าเลยครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้คือเจกส่งยังไงครับใส่
ไฟหน้าจะเป็นโชว์ ใส่รถสไลด์ครับ
รถ อ๋อใส่สไลด์ไป
เนี่ยดูนะ เนี่ย เกะกลางเห็นไหมฮะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันจะไม่มีตัวนี้ใช่ไหมเราจะเดินได้แล้วก็เดินได้อันนี้เกะก็จะพับ
อ่าฮะ
แต่ตัวนี้เป็นคอนโซลเต็มมันใส่กับเพชรที
อืม
ปี09ได้
คือพวกนี้ตอนแรกเจกกะจะเอามาตัวเนี้ยมาแปลงเป็น
เสพเอง เสพเองเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยดูเลย
นี่แหละครับ อาชีพคนขายของ
นะ
ไม่ค่อยได้เสพเองหรอกครับถ้าลูกค้าพร้อมจ่าย <laughs> ต้องปล่อยลูกค้าก่อน
แพ้อำนาจความดีของลูกค้าครับ
<laughs> แต่ผมไปดูหน้าหน่อยสิ โอ้โหแต่ภายในมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ
เรียบมากอ่ะ
ภายในมันภายในดำแล้วขนมันแบบนิ่มๆมากเลยอ่ะ
เรียบมากอ่ะ เนี่ยต้องชมคนทำนะเนี่ยดูเนี่ย
อืม
อันเนี้ย เขาใส่ครอบเข้ามาในนี้นะ เนี่ยครอบมาในนี้นะ
ทำเพื่ออะไรอะเจก
ป้องกันกระจกแตกครับ เนี่ยป้องกันกระจกแต้กเนี่ยต้องชมคนทำเลยครับ
โอ ละเอียดจังเลยอ่ะ
เนี่ย
ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะไอ้แบบเนี้ย <laughs> อันนี้ต้อง
หน้าตามันจะเป็นแบบเนี้ย
ก็ต้องมานั่งตีไม้เพื่อที่จะแบบว่ากันกระจกแตกโอ้
เนี่ย
ต้องใช้เวลานะเจก
ใช่ครับ โจ้ยกอ่ะเดี๋ยวจะประกอบให้ดูแล้วทำไงมันจะได้เห็นภาพออกอ่ะโจ้ยกพาไปประกอบติดได้ลูก
อ๋อ อืม อ๋อเพื่อที่จะครอบไปเสร็จแล้วเราก็ turn ของ
จะได้ safe body เลยครับ
อ๋อ
นะฮะเห็นไหมฮะ
โห
ถอยมาหน่อยลูก
เจกละเอียดเหลือเกิน
เนี่ยต้องบอกทีมงานครับเนี่ยเห็นไหมเขาครอบเสร็จแล้วก็กันกระจกแตกเอานวมเนี่ยผ้านวมเนี่ยใส่ทั้งหมดไอ้ที่น้ำหนักตู้มันเกินเนี่ยมันเกินพวกผ้านั่นนะ ครับ
<laughs> เกินไอของป้องกันอะไรเราใช่ไหมครับเจก
ครับต้องชมเจ้าหน้าที่ครับ นะ
อืม
เขาก็ safety เห็นไหมฮะ วางของได้กระจกมันก็จะไม่แตก
อ๋อปกติ
ไม่ให้ใช่
เราเคยตัด half cut บางทีเราเอาของมาวางวางวางบางทีกระจกแตก
ใช่ ใช่ ใช่ครับนี่ก็ป้องกันไปเลยครับแล้วก็ยิงน็อตไว้มัน
อ๋อ แล้วก็กันเวลากระแทกกับตู้จะได้ไม่เสียหายด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ ใช่เนี่ยมันจะเป็นภาพแบบนี้
ละเอียดมากครับ สุดยอดไปเลย
ใหญ่ทุกอย่างครบ
อ๋ออันนี้มันเป็นหน้าตัวใหม่แล้วงั้นหน้าตัวนี้มันเป็นเครื่องอะไรครับเจก
ใช่ ก็เป็น K24
เป็น K24 เหมือนกัน
ใช่ครับก็ยังคงเป็น K24
ของเจกเป็นตัวปีเท่าไหร่นะครับ
ปี04ครับ04 05อันนี้มัน07
อ๋อมันก็คือเป็นหน้าใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยเจกก็คือตอนแรกกะว่าจะเอามาแปลงใส่ของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เมื่อคืนกำลังคุยอ่ะกำลังเสพกันอยู่เลยว่า เอ๊ะทำยังไงออกตู้เสร็จเปิดตู้เสร็จกลับไปที่อู่เลยนะครับไปคุยอยู่ครับว่าอันนี้ไม่มีแผนขาย
เจกไว้ที่หลังของเราเดี๋ยวค่อยหา
มีแผ่น ใช่มีแผ่นเสพครับทีนี้ว่าด้วย ความดีของลูกค้าอำนาจคือลูกค้าเป็นคนซื้อง่าย
<laughs> นะฮะ
เป็นคนซื้อง่ายมากแล้วก็คุยสองคำเขาจบก็จบ เดี๋ยวไปหาใหม่
ทีนี้ Edition หาซื้อยากไหมเจกในไทย
ยากครับยากครับ แบงค์มาถ่ายสกู๊ปพวกเนี้ย ราคามันขยื่นที่ตลอดเวลาเลยครับ เนี่ย
<laughs> มันเป็นรถที่น่าเล่นมากเลยตอนแรกผมยังดูเป็นรถกองอยู่เลยมันคือมันใหญ่เขาเรียกลองจากเอาผ่านนิดนึงได้ไหม
นี่มี ครับลองกว่านิดหน่อยแต่จริงๆการขับขี่ไม่แตกต่างเลยครับส่วนตัวผมว่าขับดีกว่าด้วยตัวมันสั้นกว่าหลังคาเตี้ยอีกนิดเดียว
อืม อืม
ขับผมชอบ
ผมก็มีความรู้สึกว่ามันน่าใช้มันเป็นประตูสไลด์แล้วมันได้ใหญ่กว่า Stream ด้วยอะไรเงี้ยแล้วอะไหล่ไม่ต้องกลัวครับจริงๆถ้าเล่นตัวเนี้ยเจกมีรองรับอยู่แล้วแต่คือ body แล้วก็ตัวรถเนี่ยในบ้านเราตอนนี้มันมีไม่เยอะมันหายากหน่อยอะไรเงี้ยคนมีก็ไม่ค่อยปล่อย
เบิกโชคเบิกค้ำโชคมาผมเบิกอะไรมาทั้งหมดเนี่ยอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าร้านเบิกมาเพียบเลยนะครับอะไร เมื่อเช้านี้ขายนี่ไปขายค้ำโชคตานาเบ้ เนี่ยเพิ่งเอาไปเมื่อกี้ครับตานาเบ้ไปหนึ่งอันก็เหลืออีกอันหนึ่งผมก็คงเสพเอง
วันนี้โกดังเจกจะรกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าของเพิ่งมาลงเมื่อวานก็ไล่ๆตอนนี้แผ่ๆ เคลียร์ลูกค้าที่จะ มารับ
จะส่งแล้วครับนี่หมดไปครึ่งแล้วครับ
เมื่อวานมาเยอะครับหรือวันนี้มาเยอะ
หมดไปครึ่งแล้วครับ ครับวันนี้มาเยอะครับวันนี้มีเอาหัวไปหนึ่งหัวสองหัวเนี่ยสามหัววันนี้หมดละพอดีละไม่เหลืออะไรเหลือเศษอะไรอย่างเดียวตู้แรกในรอบโควิดครับ
เพราะเราส่งตู้สุดท้ายแล้วก็ไปถ่ายกับเจกมาแล้วแหละก็ช่วงต้นปีเลยนะ
หลังจากที่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ
นี่ประมาณตั้งแต่เดือน5มึงแล้วก็หายไปเลยครับแล้วก็มาเนี่ยครึ่งปีพอดี
้ ยาวเลย <laughs> เอาเจกแยกขายไปแล้วครับ
ขายไม่ได้
<laughs> เป็นไง
ดูเลยเครื่องยังนิบๆเลยแทบจะไม่วิ่งเลย
วิ่ง
วิ่ง120,000ครับ
120,000ก็
120,000 ไม่วิ่งนะครับ
กำลังแบบโอเค
ครับ 120,000ถึงไม่วิ่งแล้ว
เครื่องเป็น 24ครับ
ดูเลยครับมีพลาสติกกันความร้อนให้แบตเตอรี่
ก็ยกหัวไปแล้วก็ยัดได้เลยครับแบบนี้ครบ ขาดอะไรอะไรก็ยัดได้เลยที่มาที่ หลายๆคนถามคือจริงๆรถฝั่งนู้นมันไม่สามารถมาได้เต็มคันครับมันมาได้เป็นอะไรเป็นอะไรก็คือเต็มที่เนี่ยเป็น half cut แบบนี้ เวลาการที่มันมา half cut อ่ะข้อดีคือสมมุติว่า อาจจะตีไปง่ายสมมุติว่าเครื่องสมัยก่อนใช่ไหม EG ที่เป็น B16 ใช่ไหมครับถ้าเราได้ half cut EG B16 มาเนี่ยเราสามารถย้ายอะไหล่จากหัวตัดเนี่ยมาสู่รถเราได้อย่างแบบเหมือนเป๊ะทุกอย่างมันจะแบบเป๊ะจากแบบ คือจากโรงงานนะครับก็อาจจะมีบางชิ้นที่มันเสียหายอะไรประมาณนั้นส่วนใหญ่เขาก็เลยเลือกที่จะเป็น half cut เพราะว่า บางทีเวลาเรารื้ออาจจะมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเซ็นเซอร์เสียหายหรือ ขาดหายไปมาเป็นหัวมันครบกว่า แล้วก็มันจะมาได้พร้อมช่วงล่างแบบนี้เลยนะครับครบๆอันอย่างคันนี้สมมุติว่าเขาจะเอาไปแปลงเป็นตัวใหม่ก็คือครบๆเลยครับแทบจะโยกได้ทุกชิ้นเนี่ยเพราะ บางทีเวลาเราแยกออกมามันอาจจะมีอะไรแตกหักหรือเสียหาย แต่ถ้ามันมาอย่างนี้มันใช้ได้ทุกชิ้นนะครับสามารถแปลงจากตัวเก่าเป็นตัวใหม่ได้ง่ายกว่าแล้วเจ็ดก็รื้ออะไหล่มาทั้งคัน นะครับประตูก็มาครบนี่ครับ
โมโห
นักฟุตบอลตัวเก่งของเรา
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงหลังๆขาดพี่ๆครับ ขาดตัวสร้างสรรค์เกมเลยอาจจะยิงได้น้อยหน่อย <laughs> โหได้ดูดิแผลอะไรนี่อะไรของอีลิชั่นอย่างเดียวเลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
เราจะส่งเดี๋ยวเราต้องทำให้เขาให้เห็นว่ามันมีของอะไรที่ขาดเหลือบ้าง
้
แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เขาดูเลยครับ
นี่ครับเจกถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยครับให้ลูกค้าดูว่านี่ของมีอะไรบ้าง
นี่นะครับ
เนี่ยมาทั้งหัวแล้วก็อะไหล่คือเอามาทั้งคันแหละ
You see here, kid? You gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, what if you don't? What if you fly?
วันนี้อากาศดีจริงครับเย็นเย็นมากเลยนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย ได้อารมณ์มากเลยอากาศแบบนี้กับกองอะไรนี่มีแจ๊ส GD ด้วย คือ เจกนี่ครับ
ไม่มีสนิมเลยดู ยังงามเลยขนาดนี้
ยังแบบดำๆอยู่เลย
เออ
นี่เจกเอามายันแบบพวก
ใช่ต้องเอามาจริงๆ
ปีกเปิก
ใช่
นี่พวกนี้เอามาด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับต้องเอามาครับ
โอ้ มาทั้งคันจริงๆ
เหลืออย่างเดียวตุ่มไม่ได้เอามา
<laughs> คือเราก็มาแต่ half cut นะครับแล้วก็อะไหล่ ทั้งคัน ก็เจกเอามายันอันนี้พรมรถใช่ไหมอันนั้นพรมพื้น ก็คือเอามาหมดครับ ทุกชิ้น ก็คือขายเป็นเซตไปเลย คืออะไหล่ที่มีก็เหมือนเราได้รถทั้งคันแหละแต่คือขาดแค่ว่าพวกโครงตูดนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะเอาแค่ half cut ด้านหน้าเป็นหลักเพราะว่า มันมีพวกเครื่องนะครับ เรียงเก็บแล้วก็เดี๋ยว ขึ้นรถไปส่งที่ใต้ใช่ไหมครับ
ครับผม เราเมื่อกี้บอกลูกค้าโทรหาลูกค้า บอกว่า จะไปส่งใต้ลูกค้าไม่รับไอ้คนขับสไลด์ไม่รับ แล้วลูกค้าถามว่าเท่าไหร่บอกไม่น่าจะเกิน 8,000 มึง เกินกว่านี้เดี๋ยวเราจ่ายให้ เขาเรียกว่าหมื่นเราบอก 12,000 แล้วกันช่วยอีก 4,000 โดนไปอีก 4,000
อ๋อ นี่ค่าไปส่งของใช่ไหมครับเนี่ยกองปั๊มติ๊กเต็มไปหมดเลยนะครับ อะไรก็ยังเยอะเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะขาดไปหลายตู้แล้วก็ตามนะครับอันนี้เครื่องก็ที่เราเคยพาเพื่อนๆมา ชมกันแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้มีเครื่องอะไรใหม่บ้างนะครับตอนนี้เจกกำลังวุ่นกับการแพ็คของเราก็มาช้า ก็เลยไม่ได้มาดูว่าเจกตู้นี้ทำอะไรมาบ้างแล้วก็ส่งลูกค้าคนไหนไปบ้าง คือปกติแล้ว เดี๋ยวนี้การทำเชียงกงส่วนใหญ่จะจบกับลูกค้าจากฝั่งนู้นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสมมติว่าเจอรถรุ่นนี้ คุยกับลูกค้าว่าเอาไหมแล้วก็ ตีราคาสู้ราคากันแล้วก็ ทำแล้วก็ลงมา ที่หน้าร้านนะครับส่วนใหญ่ก็พอของมาลงปุ๊บก็จะนัดแล้วก็ส่งของกันรับของกันมากกว่าครับหลังๆจะไม่ค่อยแบบ เหมือน เดาสุ่มๆแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ค่อยส่งมานะครับมันทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะจบเป็นก่อนยกเว้นพวกเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็อาจจะเอามาแล้วก็ตีส่งเข้าให้กับพี่สาวอะไรประมาณนี้ครับ ก็ส่วนพวกหัวตัดจะน่าจะจบกันเกือบหมดแหละ แล้วก็พี่แอมไม่รู้เอาอะไรไปบ้างรอบนี้อากาศดีมากเลยบรรยากาศดี คิดถึงญี่ปุ่นเลย เรายังไปไม่ได้ครับวีเราไม่ได้ <laughs> มีแจ๊สจีดีด้วย มาทั้ง กันชนหน้ากันชนหลังฝาท้าย มาหมดเลย สงสัยลูกค้าน่าจะยังไม่ได้มาเอา
ไปเอาแม็กกะไลท์มาเด้ข้างๆมีอีก2อันอยู่นะค่อยๆหิ้วมาทุกอัน ค่อยๆหิ้วนะ
อันนี้ฝาท้าย
อะไรเยอะจริงครับ <laughs> เกียร์อะไรเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้ สมัยก่อนต้องมานั่งจำด้วยนะ ถ้าใครบางทีแบบไม่ได้เขียนอะ เราต้องมานั่งจำหาลูกค้าเนี่ยปวดหัวสุดๆเลยนะครับ <laughs> ผมอะถ้าส่วนตัวถ้าผมรื้อเองผมจะเขียนหมดนะครับเนี่ยพวกเนี่ยที่ติดมา หลายๆคนก็ถามว่าเมื่อไหร่ผมจะได้ไปญี่ปุ่นนะครับอยากให้ผมไปทำคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่น ต้องบอกเลยผมอะอยากไปมากครับตอนนี้เราก็ เหงาๆเลยปีนี้จริงๆแบบ plan ที่ผมจะเดินทางไปต่างประเทศอะถ้าไม่ได้มีเรื่องโควิดเนี่ยเราเดินทางแบบ plan ผมเยอะแน่นอนครับตอนแรกก็แบบจะไปกู๊ดวูดจะไปแบบอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบญี่ปุ่นเนี่ยคือไปแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่า แหมพอเจอเรื่องพวกนี้มันก็ไม่สามารถทำให้ผมเดินทางได้นะครับก็เลยเป็นเหตุที่เลยได้เริ่มต้นโปรเจกต์น้องน้ำส้มแต่ก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ต้องให้เวลาลูกพี่เขานิดนึงครับก็เมื่อวานผมก็แวะไปมาแล้วแหละเข้าไปอู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆเพราะผมเข้าไปตอนค่อนข้างดึกแล้วไปหาพี่อ๋อก็ ชาร์ปมาแล้วชาร์ปมาใช้ของ ACL แล้วก็แหวนมาแล้วใส่ได้พี่อ๋อบอกเหลือเรื่องเดียวครับเรื่องเวลาทำยังไม่มีเวลาว่างทำครับรถลูกค้าเข้าไปเยอะมากเมื่อวานไม่ได้ถ่ายผมเห็นแล้วยังตกใจอ่ะไม่มีที่เดินแล้วอ่ะใครแบบ เหมือนซูเปอร์เซเว่นยังเอาเข้าไปทำเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอมาดูปีหน้าอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นก็อาจจะเริ่มเดินทางแต่ว่าคงสตาร์ทไปที่ญี่ปุ่นก่อน อเมริกาอาจจะต้องน่าจะอีกสักพักหนึ่งเพราะอเมริกาเขาติดเยอะครับคงยากที่จะไปแต่ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะไปได้ก่อนอาจจะกลางๆปีหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยถ้าเราไปเราอาจจะ ไปแค่โกดังเจกก่อนอะไรประมาณนี้งานอีเวนต์อาจจะยังไม่ได้ไปเพราะว่า ถ้าโกดังเจกเขาอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมมันก็น่าจะปลอดภัยกว่าที่ เราจะไปงานอีเวนต์นะครับเพราะว่าเวลาเราไปอยู่กับเจกเนี่ยเราอยู่ในโกดังก็จะไม่ค่อยเจอคนอยู่แล้วก็เจอกันเองเนี่ยแหละแพ็คอย่างดี แพ็คส่ง นี่เสื้ออันนี้เบอร์เก่าหรือเบอร์ใหม่อะ <laughs> เบอร์นี้โทรได้ปะเนี่ย
ได้ครับผม
ไม่รับเองวะ
โอ้
<laughs> ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราอะ
น่าจะกุมภา
อ๋อเตะบอลกันก่อนนะช่วงเนี้ย เดี๋ยวไม่มีนักเตะ
นี่ไงเนี่ยนักเตะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนะไปเปล่า ไปไม่ไป
ไปก็ได้
เอามีไปก็ได้ด้วย
เฮ้ยไม่บังคับดิ เออ โอ้แต่เที่ยวที่แล้วคนเยอะจริง
กล่องอะไรบ้างเนี่ยเจก่
นี
อ๋อ ห่อมาอย่างดี
พี่แบงค์
ของ Stream
พี่แบงค์
วันนี้เรามาเอานี่นี่แหละ
พี่แบงค์
โอ้ยอากาศดี อยู่ได้ทั้งวันเลยนะโกดัง
อากาศนี่สุดยอดวันนี้
โอ้เป็นไงครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของผมจัดไฟหน้าให้แล้วไม่ยอมให้ซื้อ
เนี่ย นี่ ให้ด้วยอ่ะเสื้อทีมบอลอ่ะ
<laughs> มีเสื้อให้ด้วย ตอนนี้ เราได้ทุกตัวแล้วครับเมื่อก่อนต้องหาตัวที่เป็นโคมดำ ตอนนี้เราเอาหมด
โอ้โห โอ้โหก็ยังพอได้นะ
พอได้เลยเหรอ ดีกว่าอันเดิมอ่ะเจก
โอเค ขัดได้เลยเนี่ยนิดหน่อยเอาขัดมาเดี๋ยวแจกให้ขัดเลย
ไม่เป็นไรครับ
ไปขัดดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวผมอาจจะไปปรึกษารุ่นลารุ่นน้องให้แบบว่า ไปขัดให้แล้วลองเปลี่ยนพวกหลอดอะไรเงี้ยให้มันดูสว่างขึ้นผมให้เจ้าโอมขัดแล้วก็ลองดูพวกหลอดไฟให้หน่อย
กระจกที่ วันนั้นอยู่หน้าห้องอ่ะที่มีวิกอยู่สอง
You see here, kid,
บานอ่ะโจ้ไว้ไหนวะ
you gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before.
อันนี้ไม่ใช่เป็นตัวโคมดำเหมือนของผมแต่ว่าขาทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดีครับ ไม่แตกหักเหมือนอันนู้นแล้วก็ มันอย่างว่าแหละครับมันเป็นมือสองมันไม่มีเบิกก็ อันนี้น่าจะดีของผมเดี๋ยวผมลองปรึกษาน้องโอมดูให้น้องโอมเขา ขัดให้ดีกว่าน่าจะดีกว่าอันของผมนะครับ แต่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอนคือพวกขาไม่มีหักแล้วก็หลอดไฟมาครบ ไออันเก่าของผมตอนนั้นผมทำให้คุณพ่อครับแล้วรถมัน สภาพมาไม่ค่อยดีถึงแม้มันจะเป็นตัวท็อปก็ตามเป็นตัวแบบโคมดำก็ตามนะครับแต่ว่า ไอ้พวกขาต่างๆมันหักแล้วก็ต้องเชื่อมเอาขึ้นรถแป๊บ เก็บไปก่อนนะครับ เมื่อวานปกติเบนบอกเดี๋ยวนี้วันลงตู้จะไม่ค่อยวุ่นแล้วเพราะว่า เจกไม่ปล่อยของ ก็คือจะให้มารับอีกวันหนึ่งมากกว่า วันนี้เรา นอนชิลไปนิดนึงครับเมื่อคืนปั่นงาน <laughs> ก็เลยไม่ได้มาดูบรรยากาศเขาขายของเลยไม่เป็นไรมีอีกหลายตู้ <laughs> มีอีกหลายตู้มีหลายตู้ ข้างบนเขาทำกันกี่ตู้แล้วเนี่ย
น่าจะมีใส่มาอีกตู้หนึ่งแล้วครับ แต่ยังมาไม่ถึงครับ ก็น่าจะเร็วๆเนี่ย
น่าจะเร็วนี้เนาะ
ครับ เพราะว่าเรือ15 วันเรือก็ถึงแล้วครับ
คิดถึงญี่ปุ่นยัง
ยังครับ
<laughs>
เดี๋ยวอยู่อีกหน่อยครับ
อ๋อเมนมันอยู่นานนี่หว่าลืมไป <laughs> รอบนั้นอยู่กี่เดือนนะ6 เดือนเนี่ย
4 เดือนครึ่งครับ
4 เดือนครึ่งต้องต่อวี
ครับ ต่อวีไปอีก มันต่อได้3 เดือนนะครับ แต่มันมีโอกาสได้กลับมาก่อน
ก็เลยรีบชิ่งกลับมาก่อน
ครับ
มีอะไรอะไรก็ไม่รู้ แต่หลังๆส่วนใหญ่เจกจะเขียนชื่อลูกค้าลงไปเลยครับไม่ต้องเขียนชื่อรุ่นละแบบเขียนเป็นเซตลูกค้าไปเลย ง่ายๆกว่า ก็ส่วนหลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์หรือว่าข้อความมาในเพจของผมนะครับใน streetmetal เนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรคือผมไม่ได้เป็นคนขายอะไรนะครับผมทำคลิปให้กับอาเจกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับอะไรหรือเครื่องยนต์นะครับรบกวนติดต่อมาที่เพจของกองทัพอะไหล่นะครับเดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมแนบเบอร์เจกเผื่อไว้ด้วยดีกว่าก็ ดูข้างล่างนะครับมันจะมีใน YouTube มันจะมีช่องอธิบายรายละเอียดเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้แล้วกันนะครับก็รบกวนลองโทรสอบถามกันดูเป็นบรรยากาศเชียงกงยามเย็นครับยามที่ตอนนี้ก็ใกล้จะเลิกงานกันหมดแล้วครับเงียบสงบ แล้วก็เต็มไปด้วย กลิ่นคราบน้ำมันเศษอะไรอะไรเงี้ยครับก็เป็นบรรยากาศที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างดี เวลามา เชียงกงเจกทีก็คิดถึงกับบรรยากาศเก่าๆดีครับเดี๋ยวเหลือรอขึ้นญี่ปุ่น แต่ก็ถ้าบรรยากาศนี้ก็ได้อยู่ครับได้อารมณ์อยู่ได้อารมณ์แบบ feel เก่าๆอยู่ใจผมก็อยากจะมาหาเจกบ่อยๆนะครับเพราะว่าเราก็ชอบครับเรามานั่งอยู่นั่งเล่นได้ตลอดแต่ว่าของเจกกับบ้านผมจริงๆก็ค่อนข้างไกลนะวันนี้ได้เรามาช้าเนี่ยจริงๆเราก็ออกมาตั้งแต่บ่ายนะแต่ว่ารถติดพอรถติดกว่าเราจะมาถึงวังน้อยเอาเรื่อง ไกลมากครับใช้เวลาจริงๆเดินทางจากบ้านวันนี้เกือบ2 ชั่วโมงอะรถติดอะ กองเบาะ
สีเบจ
<laughs> อันนี้มีลูกค้ายังพวกนี้
มีแล้วครับ
หรือ
เราส่งครับลูกค้ามาเอาครับ
รอส่ง
ยังเขียนชื่อมาหมดแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเขียนชื่อรถแล้วครับเขียนชื่อลูกค้าแทน โอ้นี่ แพ็คมาอย่างดี ขึ้นของครับส่งลงใต้ครับหัวอีลิชั่น
You see here, kid? You gotta just go for it.
ของแล้วแต่เราอยู่ดูเขาทำงานขึ้นของให้จบเลย
มีแถวที่1 2
นะเจก ต้องลงมาเคลียร์เองว่า ในเซ็ตให้ลูกค้าครบไหม พอส่งไกลด้วยโดนค่าส่งไปแล้ว ต้องทีเดียว
อาริโกหลบ หลังตัวนี้ที่หลัง เดี๋ยวไม่ได้มาตั้งนานอ่ะ5-6 เดือนอ่ะยีคาอยู่เนี่ย
นี่ อ๋อ อันนี้คือของประมูล
ใช่ครับ
ใครประมูลเนยประมูลเองเหรอ
เลยให้พี่เต้เขาช่วย
อ๋อนี่กว่าจะได้มาด้วย <laughs> เต็มไปหมดเลย ขนของ ต้มดี
เอายังพอ
ช่วงเลิกงาน
50 บาทอะมันมีอย่างเดียวนะ
วิถีเชียงกง ช่วงเลิกงานก็นี่ครับ
มาเลยครับ
เจกก็ปิดจ็อบแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปกินไส้กรอกอีสานกับเจกก่อนครับ วันนี้ได้ไฟหน้ากลับบ้านแล้ว แล้วก็เตรียมมืดแล้วจะกินไส้กรอกเสร็จกลับดีกว่า เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกองทัพอะไหล่ไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ข้างล่างใน description